ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลัง stream อยู่ และมีน้อง top แรงค์แกรนด์อันดับที่ ห้าสิบสี่ ของประเทศไทยครับ เข้ามาเล่นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตี้ฝั่งช่องคนดูอุ้มเมอร์นะครับผม มาดูซิว่าแรงค์แกรนด์ top ห้าสิบสี่ ของประเทศไทยเวลาเรากดเล่นด้วยนะครับ จะตึงแค่ไหนกันเชียวนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม ดูครับห้องนี้ โอ้โหพ่อหนุ่มกล้ามทองมาเต็มเลยว่ะทุกคน ผมว่าเกมนี้น่าจะตึงเป็นที่แน่นอนเลยครับผม ดูจากการแต่งตัวของแต่ละตี้แล้วครับ เมืองประจำครับ คาซาเลียครับ วงฟ้าซะด้วยครับแบบนี้ ได้ฟาร์มก่อนก็ของฟูครับ แต่ถ้าขีดทีก็ ทางใครทางมันเลยแหละครับงานนี้ พี่ว่าเรามุ่งหน้าลงตรงกลางเลยแล้วกัน ได้ป่าวะตรงกลาง โอ้โห ไม่ได้วะ คนลงเยอะเกิน อาจจะได้นะทุกคน แต่มัน โอ้โห อาจจะได้หรือเปล่าวะ ไม่น่าวะ เอ้ย ได้อยู่วะ ผมลงด้านบนยิงเอา ได้อยู่ได้อยู่
ได้ปืนแล้ว
ตาม มีตัววะ
กิลคูดาวอยู่
เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ
Double kill.
สวยน้อง เอ ซี แปดศูนย์นะ เอ ซี แปดศูนย์นะ ฝั่งข้างหน้ามีอีกนะน้องชาย
ขอของหน่อย
เจอพี่เมอร์เสริมให้เลยครับงานนี้โอ้ยได้ซองควงครับ มีตัวโดดใหม่ครับบนหัวพี่ครับ ตรงไหนวะ
ไปที่คลังแสง
อุ้ยดีเซิร์ต ขอ พี่กำลังไปช่วย มันโผล่ไหมอุ้ยเท้าขึ้นเท้าขึ้น อยู่กับหลวงพี่เท้าขึ้น ชั้นบน พี่มา พี่มา นี่
Triple kill.
อย่าสะกิด โอ้โห มันลงเต็มเลย
Quadra kill.
ชั้นบนนะ ชั้นบน พี่ดึงหกร้อยเลยนะ ชั้นบนฝั่งหน้าพี่เลย เอาเลยครับ อุ้มเมอร์ครับ จังหวะนี้ ปล่อยวิชามาแรง จิ๋วมฤตยูเลยครับ ไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งครับ วิ่งลงไปนู่นเลยครับ ขอดีเซิร์ตครับ เม็ดเดียวเท่านั้นครับ เพื่อหวังผล ดีเซิร์ตเม็ดนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ โอ้โห แล้วผิดหวังไปแล้วครับหนึ่งดอกครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ผมไม่ไหวเลยครับ เปิดไปด้วยแบบนี้เลยแล้วกันล่ะครับ เฮ้ย เปิดมาสวย เปิดมาสวย เปิดมาสวยพวกเรา ตึงจัด ตึงจัด พี่บอกเลยรอบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตีค้อนก่อน เกมนี้เราจะใส่เป็นวูดแพ็กสเกอร์นะครับผม มีตัวนั้นหมดเลยปะ เฮ้ยแต่เกมนี้ผมว่า เราควรต้องงดเล่นคอนวะ หรือว่าควรเล่นวะ แต่ซองแบบดีมากเลยวะอุ้ยสกาสามทุกคน พี่เล่นนะมีใครเล่น Woodpecker แต่งไหมพี่แต่งไว้แล้วด้านบน ด้านบน Woodpecker แต่งสีแดงนะ ยิงหัวคมแน่นอนพี่รับประกันเลย พี่รับประกันเลยใครเล่น Woodpecker ด้านบนโหดแน่นอนทุกคน ไปลุยเลย เราจะไปเมืองไหนกันดีพี่ไม่ได้เปิดดู map ด้วย สนามมวยเกตแลบคืออะไรวะเกตแลบคือที่เดิมนี่หว่า อ๋อศูนย์การเรียนรู้ใช่ใช่ใช่ไปเลยน้องชาย ว่ามาเจอตัวปะเนี่ย โอ้โหตรงวับน่ากลัวจัด เฮ้ยมีตัวป่ะน้อง ชั้นบนเลย มา มาไอ้อุ้มเอามาไอ้อุ้มใส่มาไอ้อุ้มใส่มา อีกตัวอยู่ไหนครับ หมดแล้วเหรอครับงานนี้ มีแค่สองตัวเหรอเพื่อน โอ้มันหายว่ะน้องชาย มีแค่สองตัวเอง รีเสิร์ชพาร์ทมาแต่ง ปล่อยแมลงก่อนทุกคน พี่ว่าเราต้องเฮ้ยแมลงที่ไปไปไหนวะ นี่หรือเปล่า น่าจะใช่ ใช่ในเนี่ย สวย เออนี่ไงครับ ได้ assist มาหนึ่งเว้ยเราดีดไปตีฝั่งนี้ดีกว่าน้องชายซิปเวซิปเว พี่ว่าตีฝั่งซิปเวน่าจะ work ครั้งแสงมีคนเปิด ดูดิ มีน้องขี่รถด้วยอ่ะทุกคนเจ๋วมากไปท่าเนี้ยผมไม่มีอ่ะ เอาชิบหาย อุ้ย ดีดมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมันมันลงว่ะน้องชายด้านล่างด้านล่าง ข้างล่างเลยน้องชายพี่จ่อให้พี่จ่อให้ รอรอซันนะ เอามันดาวใครวะ เฮ้ย ต้องลงแล้วว่ะพี่ว่า เดี๋ยวพี่ขออนุญาตชิ่งลงก่อนเด้อ เฮ้ยมีน้องโดน ฝั่งนู้น ยืนวงนะยืนวงนะ ฝาก cover พี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่ยืนวงให้ มาแล้ว อยู่ในบ้าน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ลงมาได้น้องชาย บนบ้านบนบ้าน โอ้โห ได้เวลาถอยวะเยอะจัดชุบหกร้อยได้นะเดี๋ยวพี่ไปดึงตรงนี้ให้ โอเคโอ้มีแค่สี่ร้อยเอง เมื่อกี้เยอะจัดเลย เกมนี้สู้ชีวิตมาก พี่ว่าเราได้แบบเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอะ <laughs> ได้ฟาร์มจากตรงนี้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนค้อนแล้วทุกคนต้องเล่นเป็นค้อนแล้วมั้งเนี่ยเกมนี้ ดูทรงละ แต่เรามีประตูวาร์ปอยู่นะ น่าจะรอจังหวะวาร์ปได้ว่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บพาร์ทมาครับ ด้านบนมีพาร์ทมานะห้ามลืมเด็ดขาด เฮ้ยตรงนี้ก็มีกล่องนี่ไง มีปงมีปืนพร้อมนะครับ แต่ก่อนเราไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวเราเก็บเหรียญก่อนครับ ตอนนี้แบบเหรียญขาดแคลนมาก ในกลางอาณาเขตมาละ ค้อนก็ได้ละครบ ครบพร้อมลุย มีรถอยู่ไหนน้องชายสามล้อ ไม่ได้นะพิพิธภัณฑ์ แต่รถโคตรอืดเฮ้ยมีตัวดึงว่ะ ไปได้นะ มันดึงว่ะ อุ้ยเลเวลเก้าสิบ ใครว่าไม่ตึงว่ะทุกคน โอ้ย อุ้ยมีน้องเสริมให้เลยครับ พี่ชูวงนะ ดูการเดินเกมครับ กับแรงแกนมอนเตอร์ครับ ด้านหน้าน่าจะมีตัวว่ะพี่ว่า สแกนรอเลย ไม่ใช่ท่าเต้นนะ อุ้ยหลังหลังหลัง ฝั่งนู้นเลย ไปได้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  ปล่อยจังหวะมันวิ่งได้น้องชาย มันวิ่งแน่ วิ่งแน่แม่จ๋า มายัง เว้ยด้านหลังก็มี ฝั่งนู้นวะระยะไกลเลยเนาะ ชั้นบน กดเหรียญก่อน พี่เจอละ เอาดาวดาวดาว สวย
ขอบคุณนะคิวคูลดาวน์
โอ้โหสาย support ที่แท้ true ครับ ถ้าไม่ได้น้องหนีแย่เลยเลยครับงานนี้ อุ้ย ฝั่งนู้นยิงมา โอ้ได้เกิดอยู่
ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว
領域展開。
ขอบคุณนะ
無料空所。
ไปที่คลังแสง
คิวคูลดาวน์อยู่
เรียบร้อย
ขอของหน่อย Rampage.
ระวังนะระวังนะ ตรงไอ้วอลว่ะ ไปไหนละ พี่ว่ามันถอยวะอุ้ยหมอก หมอก หมอก โอเครอดอยู่
ขอของหน่อย
เกมนี้พวกเราอาจจะรันทดนิดนึงนะทุกคน แต่ไม่น่าจะรันทดนิดนึงแหละ รันทดมากเลยแต่ละรอบ เกมนี้มันตึงอ่ะ ผมขีดไปแบบสองสามรอบเลยปะ มีตัวน้องชายกำลังวิ่งมา อุ้ยฝั่งนู้นก็มาว่ะ
ขอของหน่อย
จอก่อน ฝั่งนี้ก็มานะ ข้างบนนะ ระวังนะน้อง น็อกดาวน์แล้ว แต่มันชุบกันว่ะ มามามา พี่พาใส่ข้างบนเลยมา พี่ว่าเราไหววะ พี่ว่าเราไหววะ เอาปะ
รู้แล้ว
มา ซัดมาเลยมา พี่ว่าเรานี่แหละของจริง ของจริง number one Thailand วางกระดักระเบิดครับ หยอกย่อ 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 หยอกย่อ
領域展開。
ดึงแล้วครับ งานนี้เออุ้มครับ
無料空所。
รี magazine ก่อนครับ นี่ ชิบหายแล้วว่าผมกลับมาผมจะขีดปะวะ เข้าไม่ได้วะ อุ้ยออกไม่ได้ มาน้องชาย จวดเฮา ฝั่งนู้นยิงมา ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว รุมมันรุมมันรุมมัน พี่เข้าซีนด้วยพี่เข้า <laughs> มันไปไหนวะ มีคนดึงมันเหรอ เฮ้ย รุมมันรุมมันรุมมัน <laughs> มีคนดึงมันไปอีกแล้ว เรียบร้อยแหละครับ น้องแรงแกนเสิร์ฟให้ครับ โอ้โหตึงมากทุกคนเกมนี้ ผมว่าฝั่งตรงข้ามก็น่าจะมีแรงแกนนะ แต่เราก็ไหวครับร่วมด้วยช่วยกันในเกมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นกับน้องแรงแกน top ห้าสิบสี่ ของประเทศไทยนะครับทุกคนคิดว่าตึงหรือไม่ตึงยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่มาช่วยทำคลิปนะฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับอุ้มเมอร์ Channel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย